สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนอีกครั้งนะคะ กลับมาเรียนต่อในส่วนของไวยากรณ์นะจ๊ะ อ่ะ มาเรามาเรียนต่อในคาบเรียนที่บ่ายสามโมงถึงบ่ายสี่โมงนะคะ ทีนี้เรามาดูไวยากรณ์ต่อกันเลยนะคะ ตอนนี้ทุกคนเปิดหนังสือไปยังอยู่ที่หน้า ยี่สิบห้า นะคะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนมาเรียนเป็นไวยากรณ์อีกเรื่องนึงละ หลังจากที่เราเรียนเรื่องเครียดๆไปเยอะนะคะ อ่ะ มาอืม อ่ะ ทีนี้เรามาดูไวยากรณ์ โอเค อ่ะ มานะคะ นักเรียนดูตรงที่หัวข้อที่สองนะคะ หน้า ยี่สิบห้า หัวข้อที่สอง หน้า ยี่สิบห้า นะ เราซื้อจะสอนเรื่องการใช้คำว่า ยินเว่ยสัวอีนะคะ ยินเว่ยแปลว่าอะไร ยินเว่ยแปลว่าเพราะว่าใช่ไหม ยินเว่ยเพราะว่าสัวอีแปลว่าดังนั้นนะคะ อืม โอเค ยินเว่ยเพราะว่าสัวอีดังนั้นนะคะ อันนี้คือหัวข้อที่สอง ทีนี้การใช้เรื่องคำว่ายินเว่ยกับสัวอีเนี่ยมีสองรูปแบบด้วยกันนะ มีสองแบบด้วยกันนะคะ เราซื้อก็จะเขียนไว้เป็นแบบ สองจุดหนึ่ง และ สองจุดสอง นะคะ สองจุดหนึ่ง ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ สองจุดหนึ่ง แล้วก็ สองจุดสอง นะคะ ซึ่งความหมายเราซื้อได้เขียนเป็นภาษาไทยไว้แล้วในสไลด์ด้านขวานะคะ อ่ะ เราซื้อจะอธิบายเรื่องการใช้ยินเว่ยสัวอีแบบที่หนึ่งก่อนนะ แบบที่ สองจุดหนึ่ง ก่อนนะคะ เขาบอกว่าการใช้ยินเว่ยสัวอีเนี่ย มันเป็นคำสันธานนะคะ เอาไว้เชื่อมประโยคของเหตุและผล แสดงถึงสาเหตุและผลลัพธ์ของเรื่องที่เกิดขึ้น แบบที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีทั้งยินเว่ยและสัวอีอยู่ในประโยคเดียวกัน อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะ ยินเว่ยและสัวอีในประโยคเดียวกัน ยินเว่ยและสัวอีในประโยคเดียวกัน โดยยินเว่ยจะเป็นการบอกเหตุและสัวอีจะเป็นการบอกผลของการเกิดเหตุนั้นนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งเลยละกันนะ ตัวอย่างที่หนึ่ง 他因为病了他因为病了เพราะว่าเขาทำไมคะ ป่วยใช่ไหม所以ดังนั้น没有来上课สาเหตุก็คือป่วย ผลของการป่วยของเขาก็คือทำให้เขาไม่สามารถที่จะมาเรียนได้นะคะ ตัวอย่างที่สอง他因为要去中国工作所以学了汉语สาเหตุของเขาก็คือเพราะว่าเขากำลังจะไปไหนคะ ไปเรียนที่อ่ะไม่ใช่ไปเรียนไปทำงานที่ประเทศจีน ดังนั้นเขาก็เลยจะทำไมคะ เรียนภาษาจีนนั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่สาม 因为他学习很努力เพราะว่าเขาเรียนได้เป็นไงคะ ขยันมาก ดังนั้นการที่เขาเรียนขยันทำให้ผลลัพธ์ของเขาเกิดอะไรขึ้น所以学得很好เขาก็เลยเรียนได้ดีนั่นเองนะ จากความขยันของเขา เหตุก็คือเขาขยัน ผลลัพธ์คือเขาเรียนได้ดี อันนี้คือแบบที่หนึ่งคือในหนึ่งประโยคมีทั้งคำว่ายินเว่ยแล้วก็สัวอีนะคะ สองจุดสอง ไปอีกหน้าหนึ่ง เขาบอกว่าคำว่ายินเว่ยและสัวอีเนี่ยสามารถที่จะใช้แบบเดี่ยวๆได้ คือในหนึ่งประโยคเนี่ยไม่จำเป็นต้องมียินเว่ยและสัวอี เราสามารถใช้ยินเว่ยแบบเดียวก็ได้ ใช้สัวอีแบบเดียวก็ได้นะคะ ตัวอย่างอย่างข้อหนึ่งเขาบอกว่ายินเว่ยนะคะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตัว ข้อสองก็เขาก็จะใช้สัวอีแค่ตัวเดียว ทีนี้เราลองมาดูประโยคกันว่าเขาว่ายังไงบ้าง เขาบอกว่ายินเว่ย下雨เพราะว่าฝนตก อ่ะ อันนี้เป็นอะไร แสดงถึงอะไร แสดงถึงเหตุใช่ไหมคะ แสดงถึงเหตุ อุ้ย แสดงถึงเหตุ อืม แสดงถึงเหตุนะคะ ยินเว่ย เหตุก็คือฝนตก下午我们不去公园了ตอนบ่ายก็เลยไม่ไปสวนสาธารณะแล้วนะคะ ข้อสอง我觉得很寂寞ฉันรู้สึกเหงาหงอยมากๆเลยสัวอีสัวอีคือการแสดงผลลัพธ์ ผลลัพธ์คืออะไร ผลลัพธ์ก็คือช้างช้างเสียงเจีย ผลลัพธ์ก็คืออะไรคะ ก็เลยทำให้แบบคิดถึงบ้านอยู่เสมอๆ หรือว่าคิดถึงบ้านอยู่บ่อยๆ นั่นเองนะคะ โอเคนะ ถัดมา อันนี้คือเรื่องของการใช้ยินเว่ยสัวอีแบบง่ายๆ ไม่ยากนะคะ ถัดมาอืม ถัดมาเนี่ย เดี๋ยวจะเรียนต่อเลยนะ อยู่ในหน้า ยี่สิบหก อยู่นะคะ เลี่ยนสีนะคะ เลี่ยนสี มีหยู่ยิน สองอันด้วยกันนะคะ หยู่ยิน อ่ะ มา跟老师读你们跟老师读พวกเราอ่านตาม老师นะคะ肚子兔子大便答辩结果接着消化笑话感到看到但是当时舞会误会，厉害，厉害。二朗读，头疼，牙疼，肚子疼。头疼得很厉害，牙疼得很厉害，肚子疼得很厉害。别说了，别哭了，别喝了，别睡了，别看了，别去了。检查身体，检查一下，检查了一下。感到寂寞，感到高兴，感到不舒服。โอเค จบลงไปแล้วนะคะสำหรับส่วนที่หนึ่งนะคะ ส่วนที่สองที่ขวัญนะที่ขวัญที่ขวัญก็คือเดี๋ยวเราจะเอาคำที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมไปแทนที่นะคะ ซึ่งโครงสร้างประโยคในหน้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ทั้งหมด ห้า ข้อในส่วนของที่ขวัญตรงนี้เนี่ยเป็นโครงสร้างที่เราเรียนไปหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองเอาคำศัพท์เข้ามาแทนที่เลยก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะอ่านตัวอย่างประโยคทั้งหมดตรงนี้ก่อนนะ เสร็จแล้วก็จะอ่านทีละประโยคนะคะ โดยเอาคำที่อยู่ในกรอบมาแทนที่นะคะ เดี๋ยวให้พวกเราอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะ เวลาอ่านอ่านเป็นแนวนอนไปอย่างนี้นะคะ อ่ะ พร้อมๆกันเลยเนาะ จะได้ฝึกพูดไปด้วยนะคะ 一二三他怎么了？他拉肚子了。他怎么了？他哭了。他怎么了？他病了。他怎么了？他想家了。他怎么了？他感冒了。他怎么了？他发烧了。他怎么了？他喝酒喝多了。第二题，你吃什么了？吃了一些鱼和牛肉。你喝什么了？喝了一瓶啤酒。你买什么了？买了一本词典。你写什么了？写了两封信。
你看什么了？看了一个电影。你借什么了？借了一本书。你听什么了？听了新课的录音。你吃饭了没有？你吃没吃饭？吃了。พวกเราจำโครงสร้างนี้ได้ไหมที่เราซื้อเพิ่งสอนไปเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้คาบที่แล้วเนี่ยนะคะว่าการถามโดยการถามโดยการใช้คำว่า了没有หรือว่าการซ้ำคำกริยานะคะ verb เหมยแล้วตามด้วย verb เนี่ยจริงๆแล้วสองประโยคนี้มันเหมือนกันเลยนะคะความหมายเหมือนกันคือใช้ในการถามว่าเออคุณทำสิ่งนั้นแล้วหรือยังนะคะเพราะฉะนั้นจะใช้อะไรก็ได้นะจ๊ะอ่ะมา ทีนี้มาพูดไปพร้อมๆกันเลยนะคะเดี๋ยวซ้ำตัวอย่างอีกสักหนึ่งทีเนาะแล้วเดี๋ยวก็เอาคำนี้ในนี้มาแทนที่นะคะ一二三你吃饭了没有？你吃没吃饭？吃了。你吃药了没有？你吃没吃药？吃了。你发微信了没有？你发没发微信？发了。你换钱了没有？你换没换钱？换了。你喝酒了没有？你喝没喝酒？喝了。你买了没有？你买报纸了没有？你买没买报纸？买了。你去礼堂了没有？你去没去礼堂？去了。第四题，你吃什么了？我吃饺子了。吃了多少？我只吃了十个。你带什么了？我带药了。带了多少？我只带了两瓶。你要什么了？我要啤酒了。要了多少？我只要了两瓶。你买什么了？我买苹果了。买了多少？我只买了五瓶。再来一遍哦，我只买了五个。
你借了，你借什么了？我借书了。借了多少？我只借了一本。你换什么了？我换人民币了。换了多少？我只换了五百美元。第五题，你什么时候去？我吃了饭就去。你什么时候去？我下了课就去。你什么时候去？我买了书就去。你什么时候去？我换了衣服就去。你什么时候去？我做了练习就去。你什么时候去？我打了球就去。你什么时候去？我看了电影就去。จบไปแล้วนะคะในส่วนของที่换ทีนี้เวลาที่เหลืออีก สี่สิบ นาทีต่อจากนี้นะคะ เราซื้อจะให้พวกเราทำแบบฝึกหัดนะ สี่สิบ นาทีว่างๆนี้ให้ทำแบบฝึกหัดนะคะ ไม่ได้ให้ไปทำอย่างอื่นนะอ่ะที่หนูจะต้องทำแบบฝึกหัดนะคะ ก็คือข้อสามนะ ข้อสามเฉียนซือเถียนคงนะคะ เติมคำลงในช่องว่าง ข้อสี่นะคะอ่าให้เอาคำที่อยู่ในวงเล็บทั้งหลายเนี่ยมาแทนที่คำที่อยู่ใน A B C D ว่ามันอยู่ในตำแหน่งไหนถึงจะเหมาะสมนะคะ ข้อห้า用就完成句子ให้เอาคำว่าจิ้วนะคะคำว่าจิ้วมาแต่งประโยคต่อจากประโยคทั้งหมดนี้ ซึ่งมีทั้งหมด หก ข้อนะคะ ให้เอาคำว่าจิ้วมาแต่งประโยคต่อนะคะ ข้อหกหวานเฉิงคุยว่าอันนี้ให้ตอบคำถาม โดยดูความสัมพันธ์ของ A B A B ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราจะตอบอะไรก็ได้นะคะ อันนี้ให้ดูความสัมพันธ์ของประโยคที่ตามมาด้วยนะจ๊ะ ข้อเจ็ดไก่ชั่วจี้นะคะ ไก่ชั่วจี้อันนี้ให้แก้ประโยคให้ถูกต้องนะคะ อันนี้แหละจะใช้ความสามารถด้านความรู้ทั้งหลายของการเรียนคำว่าเหลที่ผ่านมาเมื่อครั้งที่แล้วเราจะรู้ว่าเราเรียนเสร็จแล้วเราสามารถที่จะมาประยุกต์หรือว่าแก้ประโยคให้มันถูกได้หรือไม่โดยใช้โครงสร้างที่เราสื่อสอนไปทั้งหมดนะคะ ต่อไปข้อที่แปดนะคะ ให้ตอบคำถามตามความเป็นจริง ตอนที่แปดนะคะ ตอบคำถามตามความเป็นจริงก็จบแล้ว ทีนี้เดี๋ยวครั้งหน้าเราเจอกันอีกทีวันศุกร์นะคะ วันศุกร์เราซื้อจะมาสอนหัวข้อที่สิบนะคะ เย่ตูหลีเจีย ตรงนี้นะ เดี๋ยววันศุกร์เราจะมาสอบตรงนี้แล้วก็ ท้ายบทเราซื้อไม่ได้ให้อัดคลิปส่งแล้วนะคะ เพราะว่า ได้นัดมีตทุกคนในมีตเป็นการสอบอ่านบทสนทนาไปแล้ว เพราะฉะนั้นท้ายบทเราซื้อจะไม่ได้มีให้อัดคลิปส่งแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวอันนี้เราจะมาเรียนต่อครั้งหน้าเนาะสำหรับวันนี้เราซื้อจะไว้เท่านี้นะคะ เวลาที่เหลือต่อจากนี้ที่ยังไม่หมดคาบอย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้ครบนะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้า ต่อไปนู้นเราซื้อจะมาเฉลยนะคะว่าคำตอบมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้เราซื้อไปก่อนนะคะ ใจเจียนค่ะ